ห้าตัวเดียวบ่
กับสองสี่
เก้าห้ากับสองสี่โอ้จัดไว้ไปบัดนี้พ่อ
บ่บ่กลับจังหวัด
จัดไปเพิ่นถาม
จัดแล้ว
เออจัดแล้ว
บ่ทันหลายบ่ได้หลายเขาบ่ให้
ซื้อแต่ตรงๆบ่ได้กลับเลย
บ่
บ่กลับจักบาท
บ่
อืม
คือคักเด้
เกี่ยวก้อนแล้วเราก็กลับไปแล้วซื้อส่งไปเลย
พ่อชื่อพ่อพ่อชื่ออะไรครับผมพ่อชื่ออะไรครับผม
บ่ต้องบอกชื่อหรอกคนรู้จัก
คนรู้จัก
นี่ล่ะไม่อยาก
ญาติดังติพ่อ
พ่อไม่อยากดัง
ตั้งแต่บ่บอกที่ก็มี
งวด งวดเก้าศูนย์งวดเก้าศูนย์ก็ได้เก้าศูนย์เลยดิทางบ่ซื้อบ่ถึงจังบาท
พ่อไม่อยากดัง
เก้าห้ากับสองสี่ว่าติ
แม่น
เก้าหนึ่งได้บ่
ปิดประตูจักหน่อย
เก้าหนึ่งก็บ่ได้บ่มัก
นั่นเราบ่มักไหม
อันนี้ถ้าแปดหา
อยู่วันตาสัง
แปดหา
เท่านี้บ่พ่อ
เท่านั้นล่ะ
นี่บ่
แม่น
เอาให้เราเบิ่งดูเราบ่ฮู้จักซื้อจังสิเขียนซื้อว่าจังไดพ่อหยังบัด
นั่นล่ะ
น้องนุ่มพุกแล้วเนาะ
พ่ออยู่บ้านไหนครับ
พูนอยู่บ้านไส้งามพุ่น
โอ้ยพ่อบ้านไสงามซั่น
เออ
พ่อไชงาม
พ่อไสงามซั่น
เออ
ไสงามบ่เนาะเราบ่บอกซื้อบ่บอกซื้อบ้านเอาพ่อนี่บ่นี่บ่ซื้อจังซี่
เอ อนี่แหละสิ
เอาเอาให้เบิ่งแน่บาดนี้พ่อ
นี่ล่ะผู้เล่าพาหลานสาวมาปัวถามเอา
เออ
นี่
อืมค่ะ
ถ้าหลานมาปัวได้
พ่อ
พ่อใช้งาม
พ่อไชงาม
สมัยนี้คนยกมากเออบินแล้วบินแล้ว
เอา
เอาจัดหนักแล้วเป็นบ่ว่าจัดหนักปานใดแล้วจักแสนแล้วจักแสนแล้วพ่อ
บ่ได้พอแสนดอกมัน
บอกคนนี้ส่งรถไปยังรถ
เขาบ่ให้
เขาบ่ให้ดิ
ลอตเตอรี่อยู่ไสฟาดนำรถพ่อ
ลอตเตอรี่กี่ใบแล้วพ่อ
ลอตเตอรี่บ่มีดิ
อืมยังหาบ่ได้เหรอค่ะ
ยังหาไม่ได้ ยังเอาลอตเตอรี่ยังไม่วางขาย
เอามานั่นว่างแก
เอาแล้วไป
เอามาทางพี่มา
เอา
พี่บ่เห็นนี่บ่จัดหนักแล้วบ่ครับนี่
คนนึงบ่อยากออกกล้องเนาะ
พ่อนูน
ออกรถพ่อไม่เคย
พ่อพ่อชัยงามเนาะ
ทางนี้ก็ว่าท่านเห็นคือกันพ่อ
เอา
ตัวใดความมองไม่เห็นครับ
ฮะ
มันเหลี่ยม
มันเหลี่ยม
สองสี่เก้าห้า
สองสี่กับเก้าห้า
มักตัวใดคุณพ่อสองตน
มาเก้าห้า
มา
แขนแขนเลยเป็นบ่พ่อ
กลับความที่พ่อ
บ่กลับกล่อง
เพราะว่าเคยถือเคยถือน้ำปูแม่นบ่
เคยถือ
ได้เท่าไหร่จ้ะอยากรู้
เขาบ่ได้หลายดอก
เออเพิ่นบ่บอกตัวเลขดอกติ
ได้มาจากงวดละพ่อแต่กับปูเฮานี่
กับปูดิ
แต่ว่าได้สี่งวดทั้งบ่ถือสองงวด
ของเก่าได้สองงวด
บ่มักไหม
เราบ่มัก
ก็เลยบ่มักก็เลยบ่ซื้อ
เขาเก้าศูนย์เพิ่นให้เก้าศูนย์เลย
ครับ
แต่แต่ว่าอยู่อยู่บ้านเพิ่นบ่แม่นให้อยู่นี่
ค่ะ
เอาเอาหลานมาปัว
ปูนี่เพิ่นให้มาสี่งวดแล้วต่อพ่อของก็ได้น้ำสองงวด
คุณแม่ได้น้ำงวดเดียว
ขนาดเป่าปู เป่าปู
แต่ช้อนก็คือกันแต่กับตาเฒ่าละ
อืม
เอาเอาล่ะสิเมียที่บอก
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เพิ่นไปจุด
หมูโทษตาย
อืมคุณแม่นี่ คุณแม่เป่าปูได้สองงวด แต่ว่าปูคนไหนมาสี่งวดแล้ว
คนบอกแปดหายิงกัดมือพออยู่มันย้อนลงดิน
ค่ะ
มันมาหอดบ้านมันหลงไปปัวข้าเจ้าอยู่คุณแม่
ค่ะ
ไปปัวข้าเจ้าอยู่บ้านท่าสังให้ท่าสังข้าเจ้าถือว่าจุลังท่าเฮียนล่ะ
ท่าสังนี่บ่แม่
แม่น
ท่าเราถือว่าท่าสัง
ถ้าการพระมันว่า
บ้าน
บ้าน
อันเดียวกัน
ไปปัวข้าเจ้าอยู่คุณ
บ้าน
อันนี้สิว่า
บ้านน้องแดงท่า
ปูและเทียมอยู่คุณ
อืม
น้องหอย
ปูเพิ่นเทียมปัวบ่ค่ะ
แม่น
ฮะ
วัดน้องมัดมันก็ให้อยู่แต่ว่า
ปูคนเทียม
เขาบ่ได้
เทียมปัวเทียมรักษาเฮานี่เนาะแม่ แต่ว่าร้านเพิ่นก็หายแม่นบ่แม่ร้านร้านพร
ร้านมันเศร้าแล้วไปขายของดีแล้ว
พาด้วย
ผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่าได้แย่งเขาผู้เฒ่าแย่งเขาผู้เฒ่าว่าเอามาให้ตัวใดล่ะเพิ่นว่า
แล้วเปิดลำโพง
ได้มาให้แปดเก้า
แต่ถ้าผู้ใดอยากปัวอยากหยังก็มาหาปูเฮาได้เนาะ
จ้ะ
แต่ปูเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งดวงเบิ่งหยังพร้อมแม่นบ่แม่ปูเพิ่นเบิ่งดวงพร้อมบ่ค่ะ
เบิ่งพร้อมป่วยอยู่เศร้าเพิ่นก็บอกว่าเศร้าบ่เศร้าเพิ่นก็บอกฮอดมือเวลาไป
ซื้อสี่เป็นคือเป็นซื้อสี่ตายก็ตายจังซี่บ่แม่แม่นบ่ สี่ว่ารอดก็รอดจังซี่บ่
เศร้าก็เศร้าจังซี่นะบ่เศร้าก็บอกบ่เศร้าจังซี่นะนั่นล่ะ
เอาผัวเอาเมีย
ถ้าเศร้าก็คือเศร้าถ้าบ่เศร้าก็บ่เศร้า
แต่ว่าส่วนมากมีแต่มนต์
ค่ะ แต่ว่านั่นไอ้พอพอใส่งานนี่
ตามแล้วกลัวมากบ่เศร้าผู้เดียววันเชียงแหวะเพราะว่าแม่บ่เอาลูกสาวมา
โอ้ค่ะ
เอาไปไว้เฮ็ดหยังคันมึงฮักลูกมึงให้เอาลูกมึงมาจ้าจ้าที่ไหนมึงเว้าบ่บ่เอามา
อืม
มือฮื้อลูกมึงก็ตายจากมึงมันสิเศร้าจังไดเข็มมุดปักหัวใจมันเก้าดวงพุ่นน่ะ
เขาใส่ไหม
ตึกใส่
ก็ตายเลยนะคนงามอยู่ดีอีนี่
คนผู้เดียวมีผัวสามคนเขาก็ใส่
นั่นน่ะคนงามอีหลี
งามย้อนงามเนาะนี่
พอได้ผัวหลายอีจังงามงามนั่นล่ะ
โอ้ยคนสองคน
ตายย้อนความงาม
เกิดมางามก็ยากเนาะ
ดีนะบ่งามปานใด
คนไทยมันจัดการ
บ่มีผู้มาหยาด
บ่มีผู้มาหยาด
เขาเจ้ามานอนปัวอยู่นี่ให้ห้ามาถ่ายคลิปอยู่นั่นเด้
ค่ะ
ใจเย็นอยู่
กันปัวมาทุกทุกปีละไป แต่ว่าปัวว่าเช่าผู้เดียว
ผู้ใดอยากเบิ่งดวงก็มาหาปู่ได้เด้อค่ะ อันอัน
ต้องนั่งเครื่องลงไป
บ้านหยังก็คือน้อง
น้องลุ่มพุ
ตั้งแต่ลูกไส้แท้ๆเป็นลูกไส้นะ
น้องลุ่ม
ไปถ่ายออกมาเอามาให้แม่เบิ่งพร้อม
มันผู้ใด
เป็นสายสายสิญจน์ตะปูหกดอก
ค่ะ
ลูกไส้อยู่นี่ถือไส้เอามาให้พอเบิ่งพอได้เฮ็ดให้ก็ได้เช่าแล้วว่า
ค่ะ
ไปเราก็สิได้ล่าสิได้ไปหมองไม่อีกอยู่ดินี่แม่
จ้ะคันมันคันมันชุดนั้นมันเฮียห้าได้มาออกเนาะจะได้เห็นเพิ่นได้เพิ่นเกี่ยวกันจังซี่เห็นได้นี่
ปูตีปูตีแม่เกี่ยวกัน
แม่นตั้งโตลงให้เห็นถามแม่นถามว่า
หมา
หมาแล่นเขาใกล้กับว่าเป็นหยังคนไปไกลกับว่าเป็นหยังตาด้วยซ้ำสิเบิ่งเฮา
หมานี่บ่สนใจเด้อหมานี่จะงิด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 สิไปหาอย่างเดียว
ลูกชายทายไว้
ซ้ำนี่แหมกับกับคนกับหมานี่ซ้ำนี่แหมซ้ำนี่แหม
ว่ามันตกว่ามันองค์น้อยนี่มาเกี่ยวกัน
หมาก็ยืนอยู่นี่นี่
ตั้งโตลงขึ้นเฮายืนตรงเฮาพุ่นน่ะ
ปูพญานาคเฮาติแม่
แม่น
หัวผม
ค่ะ
เออบ้านคือเวอร์ผู้ปอยอยู่บ้านผมบอกว่าผู้ปอยเห็นลูกอยู่พี่
อยู่หม่องใดล่ะแม่อยู่หม่องใดโอ้อยู่หม่องพุ่นบ่ใหญ่แม่นบ่
โอ้ย
ดำคือเลือ
ใหญ่แล้ว
ตั้งโตลบตาเฮาเดี๋ยวไปวันซ้ำทีละเฮาไปเบิ่งหมากระแดนไปดุม
อยากเห็นเนาะ
จ้ะ
หมา
เกี่ยวกันตั้งโตลบเห็นพ่อแม่
เป็นบุญตานะ
เป็นบุญตาจังได๋ก็สิเบิ่งซะก่อนย่านก็สิอดเอาเนาะ
แต่ว่าก็อยากเห็น
ใกล้ๆเนาะ
หมาบ่เฮาเลยหมา
บัดเพิ่นไปกับพริบตาเดียวนี่
ก็เห็นเลยบ่ใหญ่
ถ้ากันไปเคลียร์เตียงก็บ่เห็นแล้ว
ก็แล่นออกไปซ้ำนี่ซ้ำมัน
ตามพ่อเป็นหยัง
จังซ้ำนี่ไหมซ้ำดากฟาดดากดอนฟาดอันมองสาดสุดนี่ไหมเพิ่นลงจากนี่แล้วพากันลงแล้วลงไปซ้ำนี่ก็นํไปก็ไป จับจับฟืนออกภาษาฟืน
ลางคนก็ว่ามาดันเขานี่นำหาก็บ่เห็นสิก็มีสินะจ้ะ